ປາໝຶກບໍ່
ບໍ່ ກຸ້ງ
ນີ້ນະ
ເອົ້າ ອີຫຼີ ແມ່ນບໍ່ນີ້ ບໍ່ແມ່ນກຸ້ງຊະບໍ່ ເອົ້າ ເຈົ້າຄິດວ່າຫຍັງຊັ້ນ ກຸ້ງສາຍພັນໃໝ່ ມັນສາຍພັນດຽວກັບກຸ້ງອະ ເອີ ກັບປາໝຶກກັນແຫຼະ ສະບາຍດີ PEOPLE ຊາວເນັດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບ Chicken ยี่สิบสอง ຄືຍັງຮູ້ວ່າຢູ່ໃສດຽວນີ້ ຢູ່ໃສດຽວນີ້ກູກໍບໍ່ຮູ້ກັນຢູ່ໃສດຽວນີ້ ດຽວນີ້ມາເລາະກິນອາຫານຕາມເຄີຍ ເພາະວ່າຄ້າງຄາກັບ ອີ ພີ ເກົ່າຢູ່ວ່າຊັ້ນ ເງິນເມຍເຫຼືອ ยี่สิบห้าพันแม่นบ่ ໄປເຮົາເລາະກິນຕາມເຄີຍ ໂອເຄ PEOPLE ເຮົາມາເລາະຊື້ປີ້ງກິນ ແມ່ຂາຍໄດ້ແຕ່ກໍອັນນີ້ສາມວະ
ໂດຍ ອັນນີ້ສາມ
ໂອ້ ເອົາສ່ຳນີ້ພໍ ດຽວຍັງຊິໄປເລາະກິນອີກບ່ອນອື່ນນະນະ ພຸ້ນມີໄສ້ກອກອີສານຊິວະ
ໂດຍ ມີໄສ້ກອກອີສານເຈົ້າ
ໂອ້ ເສຍດາຍ ຖ້າຊື້ຮ້ານໃດກໍຕ້ອງໄດ້ນັ່ງກິນຮ້ານນັ້ນວະແມ່
ແມ່ນ ແຕ່ຮ້ານເຮົາມັນຈະບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງເຈົ້າ ຊື້ແລ້ວແມ່ນ ຍ່າງໄປເລີຍ
ອໍ ໂດຍເພາະອັນນີ້ຂາຍແນວໃດ
อ่า ไม้ห้าพันกีบ
ໄມ້ຫ້າພັນເຫรอ ອັນນີ້ແມ່ນຊີ້ນສະຫວັນຊິວະ
บ่ มันเป็นอันน่ะ ไส้กรอกแบบน่ะ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกส้ม
ອໍ ຄືວ່າອັນທີ່ແມ່ຮ້ານຂ້າງນັ້ນວ່າອັນຊີ້ນອີຫຍັງກໍອີສານ ພຸ້ນມີໄສ້ກອກອີສານຊິວະ
ໂດຍ ມີໄສ້ກອກອີສານ
ອີສານ ເອີ ແມ່ນລະ ອີສານ ໜ້າ ຈະແມ່ນອີສານ
ເອີ ໄສ້ກອກ อีสานไส้กรอกอีสาน
ແມ່ນລະ
เรากินกับเครื่องเคียงมัน
ເຮົາ ອັນນີ້ແມ່ນເຮັດມາຈາກຫຍັງກໍອີພໍ່
อ่า ຊີ້ນໝູ
ຊີ້ນໝູຫວາ
ຊີ້ນໝູປົນມັນໝູ
ຜົນມັນໝູ
ເອີ
ໝູມີມັນ ໝູ ມີມັນອື່ນเหรอ
ເອີ ມີແຕ່ແນວດຽວ ເຈົ້າ ເອີ
ມີແຕ່ ແນວຄິດວ່າ ມີແຕ່ມັນຊະດອກ
ເອີ ມີ ມີເຂົ້າ ມີກະທຽມ
ໂດຍ
ມີເຄື່ອງປຸງລົດໃສ່ເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍ ກິນກັບຂີວ ບັກເຜັດ ກະທຽມ ກະຫຼ່ຳ
ໂດຍ ໂດຍ
ອ່າ
ເຂົ້າອີພໍ່ຂາຍແນວໃດ
ອ່າ ເຂົ້າຂາຍສາມພັນກໍຂາຍ ຫ້າພັນກໍຂາຍ
ຖ້າບ້ານອີພໍ່ແມ່ນເຂົ້າສັ່ງແມ່ນໂລໜຶ່ງແມ່ນສິບຂີດ
ເອີ ແມ່ນທີ່ບໍ່
ໂລ ເອົາເວີຍ ແມ່ບ້ານລູກນະຂາຍໂລໜຶ່ງຊາວຂີດເດ້
ໂອ້
ລາຄາດຽວກັນເລີຍສາມພັນ ແຕ່ກີ້ຄົນເຂົ້າຫຼາຍຫຼາຍ ແຕ່ດຽວນີ້ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງປິດລະ ເອົາສອງໄມ້ ອີ່ມບໍ່ພໍ່ ສອງ ສອງໄມ້ນີ້ອີ່ມບໍ່
ເອີ ມັນກໍຄ່ອຍຍອມກິນເອົາ ໃສ່ເຂົ້າຫຼາຍໆ
ເອົາບໍ່ຂາຍໂລໜຶ່ງຊາວຂີດອີ່ຫຼີເຫรอ
ใส่แนวใดก็ได้
อยู่นำผู้บ่าว เออ โอ้ซอกคนนางเว้ย อ่า มีแนวใดเดี๋ยวนี้ มีน้ำพอวะ
น้ำมีอ้าย
โอ้ถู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 
น้ำเป๊ปซี่ น้ำดื่มหยังบ่เอาอ้าย
เอาน้ำน้ำดื่มล่าพี่บ่น้ำล่า
น้ำล้ามี
โดยเอาน้ำล่าก็ได้
เอาตัวเย็นหรือธรรมดา
เอาตัวเย็น
โดย
โดย ฮ้อน
พอเนาะ เอาทิชชู่บ่
โดยขอบใจ โอ้ร้านนี้บริการดีหลาย PEOPLE ร้านขายยำทะเลสด เปิดอยู่นี่โดนแล้ววะ
เปิดได้สองเดือน
สองเดือนเหรอ
แม่น
ມີໂລໂກ້ລູກຊີ້ນປີ້ງຖັງແຕກ ໂອ້ ຮ້ອນ ເອົາ PEOPLE ຕອນນີ້ອີ່ມແລ້ວອ່ະຮ້ານນີ້ສ້າງມາແຕ່ເຊົ້າເຊົ້າປາຍປີແລ້ວແມ່ນບໍ່
ໂດຍ
ເອີລ່ະ ເອົ້າ ເມື່ອກີ້ຄືວ່າບອກສອງເດືອນ ເປີດຢູ່ນີ້ດົນແລ້ວຫວະ
ເປີດໄດ້ສອງເດືອນໄດ້ສອງເດືອນ ຫາຫາກໍເປີດໄດ້ສອງ ເດືອນ
ຢອກຢອກ อ๋อสองเดือนแล้วเมื่อกี้ตัวจืดๆได้มาเปิดได้สาวปลายปีจืดๆได้อยู่หาก็ได้เสาตัวนี้
สองเดือนเจ้า
ตัวนี้แหละ หาก็ได้แล้วแล้วมาก็ได้ตัวนี้เห็นบอกกันฝนกันฝนแล้วอันนี้ แล้วฝนแล้วบ่จึงมาอยู่โตก็คือแบบนี้เลยสักสองปี แม่นแล้วฟังผิดเด้อสองเดือนเด้อเมื่อกี้เด้อ PEOPLE
โดย โดยสอง
เอาฝากได้ฝากได้
โดย
หยอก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 
อาหารยำทะเลสดเด้อ
ยำทะเลสดเนาะโดย
โดยสั่งกลับบ้านก็ได้
โดย
ຕໍ່ໄປເຮົາຈະໄດ້ຢູ່ທາງໜ້າ
ข้างหน้าเหรอ
ต่อไป ต่อไปหาสิได้ย้ายไปอยู่หันหน้าอยู่ซีเยตัวนั้นเพราะว่าอยู่นี่แล้วก็เพิ่นสิอ่าปรับปรุงใหม่นะ
โดย อ๋อ
อาจจะได้ปรับปรุงใหม่นะฝากทุกคนด้วยเด้อ
เอาละ PEOPLE อิ่มเอาซื่อๆมาเลาะผู้เดียว กินผู้เดียวได้กลับบ้าน อิ่มเอาซื่อๆไปห่อกลับบ้านเนาะอยากเลาะหลายห้านแต่มันอิ่มก่อน
เฮ็ดโอ้ยห้องน้ำนี่ยังบ่มี เจ็บท้อง
ฮะ ห้องน้ำบ่มีว่ะ
มันบ่มีน้ำมันติเฮ็ดว่ะ
ก็ธรรมดา
ปลาหมึกบ่
บ่กุ้ง
นี่นะ
เอาอีหลี เห็นบ่นี่ บ่แม่นกุ้งซะบ่ เอ้า เจ้าคิดว่าหยังซั่น กุ้งสายพันธุ์ใหม่ มันสายพันธุ์เดียวกับกุ้งอะเอ้ยกับปลาหมึกกันแหละ <laughs>
กินก่อน
เขาสิหอม คนหลายหลาย ดิ
อ่า
เผ็ดบ่
นะ
ธรรมดาเนาะ เผ็ดอยู่อ่ะ
เฮ็ดหน่อย
เผ็ดนิดนึง อ่ะ <coughs> หน่อยหนึ่งว่าท่าน
ปูดิ
ปลาหมึก ปูอยู่เส
เผ็ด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 
เพื่อนเหรอ จะกินข้าวเหรอ กินเท่าไหร่
กินอยู่นี่แหล้วกินข้าวเจ้า
ฮะ
กินข้าวร้านน่ะ
เฮ็ดใหม่เหรอหรือว่าอันอีเมเฮ็ด
เอาอาหารแม่มัน
บ่ อ่านี่เมย์แล้วแซ่บสุดยอดเลยแม่นบ่
กินแล้ว
เฮ้ยกิน <laughs> แซ่บบ่ ไปใส่เอ๊ะ เอาแล้ว PEOPLE ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อขอจบเพียงเท่านี้ก่อน กิน ชูแล้วไปเลาะดูกลับบ้านอยู่บ่ฮู้จักเลย
โอ้ เบิ่งหยัง
คือตั้งแต่ห้องของกันเจ้าห้าสิบพันไปแล้วได้
โอ้ <laughs>
<laughs> บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
<laughs>